สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ Teacher เจนมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำนะคะ เล่มสีส้มนะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 29 นะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นสระอูนะคะ หน้าที่ 29 ให้เด็กๆเขียนสระอูตามรอยปะ แล้วก็อ่านตามรูปภาพนะคะ เด็กๆ พอทำเสร็จแล้วมาที่หน้าที่ 30 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้ ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่ตรงกับคำแล้วก็เขียนตามรอยปะ เด็กๆลองสะกดดูนะ ว่างองูสระอู สะกดออกมาแล้วจะเป็นคำว่าอะไร งองูใช่ไหมคะ ถ้าเป็นงออูงูให้เด็กๆขีดถูกทับลงไปที่ภาพงองูนะคะ ทำมาจนถึงคำว่าชูมือเลยนะเด็กๆ ต่อไป หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าที่ 31 คำสั่งให้ขีดเครื่องหมายถูกทับคำที่มีความหมายตรงกับภาพและประโยคนะคะ อ่านว่ากระต่าย เห็นไหมคะ เด็กๆจะมีรูปกระต่าย กระต่ายมี เว้นไว้ ยาว เอ๊ะ มีอะไรยาวนะ หออูหูหรือเปล่า หรือว่ารออูรูถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับลงไปคำที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะ ทำเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสี ทั้ง3หน้าเลย แล้วก็มาส่ง Teacher เจนนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆคนไหน ลืมหนังสือไว้ที่โรงเรียนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะครูเจนมี นี่เป็นชีทให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กไปสแกนนะคะ แล้วก็ปริ้นที่บ้านทำเรียบร้อยเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ